สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ ammoon ac สิบห้า นะครับตัวนี้ก็สั่งซื้อผ่านทาง Lazada นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้คือส่งมาจากประเทศจีนเลยนะครับก็เห็นมีคนซื้อไปหลายคนนะครับแต่ว่าไม่มีใครทำรีวิวลงในอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะใน YouTube ที่มันมีรีวิวนะครับมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคลิปคลิปเดียวที่เป็น ammoon ac สิบห้า นะครับออกมาแล้วก็เล่นกีตาร์เลยนะครับไม่ได้บอกสเปคอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอย่างละเอียดครับเป็นยังไงกันบ้างนี่สภาพกล่องก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะส่งมาจากจีนนะครับเฮ้ยกล่องอย่างนี้นะครับแล้วก็มีไอเนี่ยไอ อะไรเนี่ยเม็ดแป๊ะแป๊ะกันแค่เนี้ยเฮ้ย เริ่มสงสัยในเรื่องความมั่นคงแล้วว่าข้างในจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับโอเคคราวนี้แกะออกมาครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตื่นเตือนเตือนนะครับปลอดภัยไหมนะเพราะว่ามันมีแค่เม็ดแป๊ะแป๊ะแป๊ะไง อ่ะ ตรืนตรืนนะครับ อ่าข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปรามปรามปรามนะจ๊ะ ออกมาแล้วตรืนโอเคก็จะเป็นอย่างนี้ไหนมีอะไรบ้าง ก็จะมีกล่องกันด้านข้างนะครับคู่มือโอเคไม่มีอะไรมากหรอกนะครับโยนทิ้งไปแล้วก็มีตรงนี้นะครับนี่เป็นที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นหูหิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะนี่พระเอกของเรานะเฮ้ยดูสวยน่ารักมากอ่ะราคาตัวนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับถึงไม่เกินพันห้าเออเนี่ยเฮ้ยเนี่ย โอเคเกรดดีเกรดดีนะครับ นี่นี่นี่ให้ดูด้านนี้นะครับลำโพงดูดี นี่ข้างบนนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่เบียนให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ย Master Volume นะครับตัวนี้เป็นบลูทูธเปิดบลูทูธได้นะครับตัวนี้ก็เป็นของกีตาร์แล้วก็มี reverb นะครับตัวนี้เป็น ของไมโครโฟนนะครับ volume เบสกลาง treble นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่จะเสียบแจ็คนะครับของไมโครโฟนแล้วก็ของกีตาร์เอ๊ะอันนี้ปุ่ม on off อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือปุ่ม on off เนี่ยเนี่ยปุ่ม on off มันคลาสสิกมากเลยเปิดดิว่า มีไฟหรือเปล่า โอเคไฟขึ้นด้วยนะครับนี่ไฟขึ้นด้วยนี่คือสาเหตุที่แบนซื้อมานะครับขอบอกนะครับว่า เพราะว่า ไอ้ฟังก์ชันอย่างนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดเราดูพูดตรงๆนะเราจะเห็นไอ้รุ่นพวกนี้ในของทั่วๆไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ผ้านะขอบอกก่อนไอ้ที่ประทับใจตรงเนี้ยก็คือแบบไม้แบบดีแต่ตรงเนี้ย มันเหมือนกับ ใช้แบบหวายอ่ะ คือแต่ดูไกลๆก็หรูนะครับแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ใช่ผ้าตอนแรกก็ดูจากในอินเทอร์เน็ตนึกว่าผ้านะคราวนี้ไม่ใช่ผ้านะมันเหมือนวัสดุแบบไอ้หวายอ่ะดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้จะราคาถูกกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาพันห้าก็โอเคนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มิน่าล่ะมันขายพันห้าได้ขอบอกนะว่าวัสดุที่ดีควรจะเป็นผ้านะไม่ใช่มันเหมือนกับพวกหวายสารอะไรอ่ะโอเคนะครับแล้วตรงนี้สาเหตุที่ซื้อมาเขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับอยากเขียนว่าพี่เล่นกีตาร์เล่นไม่เป็นนะครับเล่นเป็นอะคูเลเล่นะครับแล้วก็ตัวนั้นก็ขายไปแล้วนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าเอามาฟังนะครับเป็นแบบเขาเรียกอะไร เนี่ยตัวนี้เป็นแบบ ฟังบลูทูธนะครับกลับมาเป็นไมค์ร้องเพลงนะครับเพราะสาเหตุเพราะอะไรครับตัวเนี้ยเหมาะกับการใช้ทำไมค์ร้องเพลงมากนะครับเพราะตรงนี้ครับมี volume นะครับเบส treble นะครับแล้วก็ใช้ reverb ร่วมกับกีตาร์นะครับของที่ปรับของกีตาร์ได้ก็คือแบบ volume ของกีตาร์กับ reverb นะครับถ้าเกิดเป็นของยี่ห้ออื่นน่ะที่มันขายในไทยนะครับที่มันทรงคล้ายๆกันน่ะมันจะเป็นนะครับของกีตาร์สามารถปรับได้เป็นตัวเนี้ยมันของกีตาร์มันจะปรับได้เป็นกีตาร์เบสกลาง ไอ้กีตาร์ treble แล้วก็เบสนะครับแล้วก็มี reverb นะครับแต่ว่าในส่วนของไมค์เนี่ยแค่มีแค่ volume อย่างเดียวนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนออกแบบมาให้เราทำไอ้พวกนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ อะคูสติกนะแบบน่าเล่นมากนะครับน่าเล่นมากก็พี่ก็มาซื้อมาแบบ cover เพลงนะครับก็คือมา cover เพลงนะครับแล้วก็มาฟังเป็นแบบบลูทูธแล้วก็ที่ตรงเนี้ยที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือซึ่งแปลกมากของไทยไม่มีนะครับคือตรงนี้คือนะมันจะบอกนะครับว่าไฟตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่พี่ชอบตัวนี้มากเลยเนี่ยเนี่ยครับปุ๊บโอเคนะครับเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้เต็มสี่อันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะอ่ากับไมค์เลยแล้วกันนะครับเสียบกับไมโครโฟนดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง test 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 เฮ้ยพูดตรงๆนะ one two three four one two three four one two three four เดี๋ยวก่อน เอาตรงนะครับพูดตรงๆนะว่าเฮ้ย มันเหมาะกับการเป็นตรงๆนะครับ ตัวนี้สิบห้าวัตต์อ่ะแต่พูดตรงๆนะความดังเหมือนกับไอ้แอมสิบวัตต์นะครับดังนั้นก็แบบ ดังกว่าเสียงเราไม่เท่าไหร่อ่ะเอ้ยแต่ว่ามันก็แบบอะไรถ้าเกิดเทียบกับลำโพงบลูทูธเพราะต้องเข้าใจครับว่าพูดตรงๆนะถ้าเกิดเท่าที่ฟังเนี่ยเสียงไม่เป็นอย่างเงี้ยพี่ก็แบบรู้สึกก็เรียกอะไร ค่อนข้างที่เขาเรียกว่า ถ้าเกิดเทียบกับราคาพันห้ามันได้ไงแต่ว่าเราคาดหวังคือคุณก็ต้องเข้าใจนะครับของพันห้าคุณก็ต้องคาดหวังสเปคราคาเท่ากับพันห้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยเนี่ยงานประกอบไอเนี่ยไม้ชอบนะครับแล้วก็ไอ้ฟังก์ชันอะไรเนี่ยก็ชอบนะครับแต่ว่าที่ไม่ชอบก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเสียงเราคาดหวังมันมากกว่านี้แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาลองตรงเป็นบลูทูธซิว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรามาต่อกันเลยนะครับพอดีเมื่อกี้พี่อันหาปุ่มพวกบลูทูธไม่เจอนะครับไม่แต่คราวนี้เจอแล้วนะครับอย่างแรกนะครับก็คือว่าเวลาใช้บลูทูธนะครับกดจิ้มไปครับว่าบลูทูธตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเมื่อเรากดจิ้มคำที่บลูทูธตรงนี้นะครับเราก็กดนะครับกับบลูทูธมือถือของเรานะครับซึ่งมันจะขึ้นคำว่า guitar amp นะครับมันไม่ได้ขึ้น ammoon ac สิบสาม นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับก็กดไปเลยครับที่ guitar amp นะครับเมื่อขึ้นสามารถเชื่อมต่อได้นะครับนี่แล้วนี้พี่ก็ลองใส่สายนะครับเฮ้ยตัวนี้หนักสองโลนะครับเนี่ยแต่ว่าเวลาใส่สายเนี่ยโอเคนะก็ถือแบบนะครับน่ารักดีนะครับถือได้ไม่หนักมากแต่ว่าความจริงสายตรงนี้ความจริงอยากจะได้ยาวกว่านี้สักนิดนึงนะครับมันจะได้ถือง่ายๆอย่างเงี้ยขอเนี่ย สั้นไปนิดนึงอ่ะสั้นไปนิดนึงอ่ะ นะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดถือก็ถือว่าได้นะก็ถือว่าได้อยู่แต่ว่าความนี้จริงเนี้ยมันสั้นเนี่ยแต่ว่าก็มั่นคงแข็งแรงดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้ลองฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่ควรมีรักให้เกิดระทม ทิ้งรักให้มันชื่นคม ตรอมตรมน้องไม่ เหมือนไม่ออก หมดเพลิงรัก
ก็สามารถปรับดังเบาได้ด้วยนะครับ
ไฟ นอนถอนพิษไม่หายก็เปรียบทั้งตายไปแล้วทั้งเป็น อยู่ตรงไหน เปรียบเหมือนอยู่ในป่าช้า
ก็โอเคนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดเทียบกับไอ้พวก บลูทูธอ่ะก็ถือว่าดีกว่าบลูทูธนะแต่พูดตรงๆนะครับว่าไอ้ตัวนี้สาเหตุที่ซื้อมานะครับบอกตรงเลยก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผิดหวังอยู่นะครับว่า มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้เราคาดหวังว่าเป็นสิบห้าวัตต์แต่สุดท้ายแหละพูดตรงๆเลยถ้าเกิดใครเคยเล่นแอมป์กีตาร์มาครับไอ้เนี่ยคือเสียงขนาดสิบวัตต์เพียงก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันใช้หน่วยวัดกันยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยเขาก็ยังยืนยันนะครับเราต้องเชื่อในตามหลักวิทยาศาสตร์นะมันสิบห้าวัตต์แต่ถ้าเกิดใครเล่นมาแล้วอ่ะไอเนี่ยดังเท่ากับสิบวัตต์นะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณบอกว่าคาดหวังว่าสิบห้าวัตต์ไม่ได้คุณคิดจะมีอาการนะว่าสิบวัตต์นะครับแต่ว่าก็พันห้าก็ถือว่าคุ้มนะแล้วก็สามารถนะครับถ้าเกิดใครมาเล่นกีตาร์นะครับก็คุ้มนะเอาเอาไว้สำหรับซ้อมนะครับในห้องคุ้มมากแล้วถ้าเกิดจะมีใครมาถามพี่อันนะครับจะมีคำถามที่พี่อันชอบถามนะเวลาถามพี่อันในเวลาที่พี่อันได้แอมมาพี่อันเหมาะกับการซ้อมกับคนอื่นไหมตัวนี้พูดเลยนะครับว่าไม่เหมาะไม่เหมาะแล้วก็ไม่เหมาะนะครับเอาไว้ซ้อมตัวเองในห้องนะครับแบบซ้อมคนเดียวนะครับถ้าเกิดใครจะแบบเฮ้ยพี่อันเอาเนี้ยไปเดี๋ยวกับเพื่อนนะครับในห้องซ้อมไม่ได้นะครับเล็กเกินไปนะครับถ้าเกิดใครจะใช้ขนาดในห้องซ้อมพี่อันบอกเสมอนะครับคุณต้องใช้มากกว่ายี่สิบวัตต์ขึ้นนะครับหรือว่าสามสิบหรือสี่สิบวัตต์ขึ้นไปอ่ะอย่างนั้นมันสามารถสู้กับเนี่ยของคนอื่นได้อันนี้แค่กองเหยียบกระเดื่องปึกปึกปึกเสียงของเราก็หายนะครับแล้วเมื่อกี้ตอนที่ คั่นเวลานะครับเพี้ยนลองไปร้องดูนะด้วยไมค์ตัวนี้นะครับแล้วไมค์ตัวนี้สายสายของพี่อันเนี่ยยาวห้าเมตรนะครับพี่อันลองไปสุดที่ห้าเมตรเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเสียงพี่อันแค่พูดเนี่ยพูดออกไปแค่นั้นเองครับดังนั้นก็แบบไม่เข้า ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่ว่าถามว่ามันเป็นแอมที่ดีไหมเอามาเปิดฟังเพลงได้ดีนะครับแล้วก็เอามาซ้อมได้ดีนะครับเอาไว้ซ้อมได้ดีแต่ว่าความดังมันก็เท่ากับของสิบวัตต์เท่านั้นเองครับไม่ถึงสิบห้าวัตต์ก็เลยงงมากว่าเฮ้ย สิบห้าวัตต์ได้ยังไงแต่ว่าเราต้องเชื่อหน่วยในนี้เพราะอันนี้ก็ผ่านระบบอุตสาหกรรมนะเขาบอกสิบห้าวัตต์ก็สิบห้าวัตต์นะครับแต่ว่าพี่อันบอกเลยนะครับหลังที่อันเคยเล่นพวกแอมมาเนี่ยพี่อันบอกเลยเนี่ยคือความดังเท่ากับสิบวัตต์นะครับแต่ว่าโอเคนะครับลูกเล่นฟังก์ชันอะไรก็ถือว่าดีนะว่าเอาไว้ใช้ซ้อมง่ายๆได้ครับคือถ้าเกิดเทียบกับพันห้าคุ้มมากคุ้มมากแต่ถ้าเกิดคุณจะไปแล้วก็ไปซ้อมในห้องได้แต่ถ้าเกิดคุณไปทำอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ก็ไป ถามว่าเออก็จะจะมีคนถามพี่อันพี่อันผมเนี่ยไปเล่นที่ถนนคนเดินได้ไหมอย่างเงี้ยพี่อันก็บอกว่าไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณไปเล่นพวกถนนคนเดินคุณก็ควรจะใช้รุ่นที่มันตัวใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าพี่อันเนี่ยแค่อยู่ในระยะห้าเมตรนะครับไมค์พี่อันเนี่ยสายไมค์พี่อันเนี่ยยาวห้าเมตรนะพี่อันมาอยู่ตรงสุดของระยะห้าเมตรของพี่อันเนี่ยพี่อันก็ยังได้แบบอะไรเสียงที่เหมือนกับพี่อันพูดให้ฟังเงี้ยปึ๊บปึ๊บนะครับมันจะเบาและคราวนี้ถ้าเกิดคุณไปเล่นตามพวกถนนคนเดินเนี่ยด้วยแอมขนาดนี้นะครับโอ้ข้างข้าง มีคนเดินไปเดินมาคุยกันนะครับ แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรบางทีไอ้เกอร์เขารู้ถนนคนเดินก็มีการทำภาพเพ่งๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ยินคุณเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะกับ ไอ้พวกถนนคนเดินนะครับ เอาไว้ไปเขาเรียกอะไรเหมาะกับบรรยากาศถ้าเกิดยกเว้นแต่ว่ามันมีบรรยากาศเงียบๆอ่ะเอ้ย อย่างเงี้ยเล่นได้นะเป็นที่โล่งๆเงียบๆอ่ะได้แต่ถ้าเกิดมีบรรยากาศอะไรรบกวนมาไม่ได้แอมนี้สู้ไม่ได้เลยที่เขาบอกนะครับโอเคครับจบคลิปนี้ไปกันนี้ครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ